อ่าสวัสดีครับผม นี่ก็มาพบกับ Amnesia ใน part ที่เอ่อสิบครับผม วันนี้ก็ <laughs> บอกเลยครับว่าจาก part ที่แล้วผมก็หายหายไปทำใจประมาณวันถึงสองวันนะครับกว่าจะกล้ากลับมาเล่น part นี้ เพราะเคยเป็นไหมครับที่แบบ แม่งแบบเล่นจนไปฝันอ่ะเออผมเล่นแล้วแบบ แม่งไปฝันเว้ยไปฝันว่าเจอไอ้ตัวไอ้สมคิดอ่ะเออไม่อยู่ในฝันแล้วเอ้ยแต่มันดีอย่างนึงคือฝันเราเราเรา เราเออเออเราทำอะไรก็ได้ไงผมก็ในฝันที่ผมสู้มันได้เว้ยแม่งโหดสัตว์ สู้มันผมจะผมจำได้อะไรผมแม่งเอาเอาค้อนอ่ะแม่งตอกมือไว้กับผนังไว้แล้วผมก็วิ่งหนีเฮ้ยมันไม่ฆ่ามันไม่รู้แม่งเสือกหนีด้วยอีหลี แบบ สุดยอดมากครับในฝันจนกลัวจนเก็บไปฝันนะครับแบบสุดยอดครับ ทีนี้ผมก็เลยรู้แล้วครับว่าเออเล่นในเนี่ยครับห้ามเล่นนานครับ ถ้าเล่นนานแล้วมันก็จะ โอ้โหน้ำ น้ำ โอ้โหน้ำครับผม มันหมายถึงอะไรครับนะ <laughs> ผีน้ำในตำนานน่ะแน่ๆนะฮะ ทีนี้ผมต้องหาทางอื่นซึ่ง โอเคมีประตูทางนั้นที่ผมมา มันติดอ่ะ มันให้ผมทำอะไร มีประตูข้างบนนั้น มีบันได อ่าคงจะทางนี้แหละ ชึบ What ทำอะไรอีกเนี่ย ผมมีอะไรใส่ไหม นี่อะไรโอ้ยอย่าแหลกดิ ผมทำอะไรกับพวกนี้ไม่ได้เลยเหรอ เดาแม่งแล้วกู Please อืม นี่ไงต้องเอามัน ต้องใส่น้ำมันใส่มันแน่ๆได้ปะ อ่าลองดูผมว่าใช่แล้วล่ะ ให้ทำอย่างเดียวแหละ เออนี่ก็สารพัดประโยชน์เนาะเออเนี่ย ใช้ได้เรื่อยๆเอ้ย อะไรอีกอะ นี่ก็ ลำบากจังเลย ว่างใส่เหรอได้ได้จัดให้ อ้าวไม่ใช่เหรอ หาอะไรกระแทกมัน ได้เลย อ่ะ ลงอีกอะ เออ ขึ้นขึ้นลงลงนะ สักวันคงได้ น่าจะได้เว้ย เออ ขยับแล้ว นี่ไง ขึ้น ชึบ คือมันไม่เห็นมือตัวเองเหรอวะ โอ้ ต้องเห็นมือตัวเองดิ โอ้ ทำเกมมันเก่าแล้วครับ ใจเย็นครับ อ่า โอ้ ทำไมขึ้นสูงกัน แล้วก็มาถึงห้องอะไร โอ้โห control room ครับ เอ้ย เอาแล้วไอ้ ไอ้คันโยกข้างๆเดี๋ยวไว้ทำอะไรวะ เดี๋ยวช่างมันครับ เข้าห้องนี้ก่อน ผมว่าผมจะเล่นทีละเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นทีละห้องๆแล้วอ่ะ ไม่เล่นนานแล้วมันหลอนตัวเองจริงนะ คือเป็นไหมฮะ คือเหมือนกับเราดูหนังผีสักสองชั่วโมงเนี่ย มันหลอนจริงนะเว้ย โอ้ย คือแรกๆมามันก็ฟิตๆแหละครับ เหมือนนักบอลน่ะ หลังๆแม่งเริ่มหลอนอ้อน่ะ
Herbert, how did we find this place?
An old friend back in Algiers gave me a map.
Why isn't he with us? Didn't he want to come?
He wanted to, Daniel, but things don't always turn out the way we planned.
เสียงอะไรวะ โอ้ห้อง ห้องเครื่องแม่งมาอยู่ในท่อระบายน้ำเนี่ยนะ มึงสร้างที่ได้ดีมากแล้วอีก อืม เราจะไม่ทำสวัสดีเก้าอี้ สวัสดี เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ กูเห็นลายเก้าอี้แปลกๆ โอ้นี่หัวกูคิดอย่างเดียวเลย โหแล้วแบบ มียาแหลกดี ยาแหลก ยาแหลกไม่ ไม่เอา ไม่ใช่วันนี้ โอ้ มีกี่ห้องวะ มีซ้ายขวา โอ อีตาแพะเงินนุกสามหกสิบจะอยู่ด้านไหนนั่นจะปล่อยเมาส์ โอเค นี่ครับซ้ายก่อน จะโอทำไมวะ ผมจะ ผมว่าอันนี้ต้องใช้ไว้เชื่อผมป่ะ สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย ผมสัญญาผมจะใช้ตะเกียงอย่างประหยัดครับ อะไรที่ใช้ไม่ได้ ผมจะไม่ใช้มัน เดี๋ยวทีนี้ผมต้องดูก่อนว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง quest น่าจะต้องใช้พวกนี้ ซึ่งเดี๋ยวค่อยดูทีละห้องแล้วกัน เดี๋ยวดูขวาก่อนนะ โอ้ย ฮัลโหล อ่า มีสองอัน ทีนี้ต้องหาที่ใส่ปะ ไม่มีอะไรให้เลยเหรอ มีสีน้ำเงินน้ำเงินอันนี้โอ้ย วันนี้กูจะเล่นห้องเดียว <laughs> กูจะเล่นห้องเดียววันนี้กูจะไม่เล่นห้องอื่นด้วยกูจะเล่นห้องนี้ห้องเดียว Heavy Gate อ่ะหมุนเอา อย่าลงมานะโอ้ลงมาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะออกไงโอเคมีทางออกครับ ทีนี้ ด้วยความเป็น professional เฮ้ยเอามานี่ ดูดิดูดูดูครับดูครับจะดูมัน ไม่ อย่าเอ้ย อันแน่ได้จริงครับได้ได้ เขาเรียกว่าอะไรจะไว้ลดการหมุนของเรารอบต่อไปไว้มันจะได้โอ้โหแล้วห้องแม่ง โอ้โหกูจะเล่นห้องนี้ห้องเดียวแล้วดูห้องมึงเลยทำกับกูอ่ะ โอ้โห โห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 ห้องมึงเยอะมาก โอ้ย ห้องมึงเยอะเกินไปแล้วนะ แน่จะไม่เก็บเว้ยไม่เก็บเว้ย เดี๋ยวดูกันแล้วเพื่อ กระตุกอย่าแล้วเว้ย ชอบกระตุกอ่ะ คือกระตุกแล้วมัน มันจะมีอะไรที่ดีๆออกมาเสมออ่ะ เก้าอี้ออกไป ไหนใจมันแดงไหมน้อง ไม่มีนะน้องโอ้เสียงลมแล้วลมแม่งมาจากไหนวะ เก็บชิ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 บอันแน่ ยัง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  วันนี้ใช้แล้วมันจะบอกอะไรแล้วปะ โว้โว้โว้ อะไรเอ่ย ทำอะไรได้วะ ใช้เล่นแม่งครับ เล่นเล่น เล่นนั่นแน่เล่นยังไม่รู้อะไรครับตอนนี้เรายังไม่รู้อะไร โอ้โหแล้วดูห้องฮะโอ้โห ขวามันมีเสียงเครื่องจักร โอ้โห โรงงานที่อลังการมากฮะ yes got this ได้มาแล้วครับ ผมมีเหลืออยู่ ประมาณครึ่งอัน มีกระดาษน่าจะเป็นวิธีการใช้ปะ ช่างมันเดี๋ยวแม่งค่อยมาอ่านที่หลัง มีนี่อยู่สี่อัน ใช่ไหมห้องละอัน โอ้ยทำไมเหมือนมีเลือดใครอ่ะใครมา โอ้เสียงอะไร เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเราต้องเล่นให้หมดนะครับ มันมีไอ้นี่อยู่ห้องละอันเดี๋ยวห้องนั้นผมหมุนประตูขึ้นมา ห้องต่อไป ฮัลโหล ฮัลโหลครับไม่มีใครนะครับเข้านะครับ มึงอย่าบอกมึงมีห้องอีกนะโอ้โหนี่เราต้องเอาพวกนั้นมานี่นี่แน่เลยครับ ทีนี้ ผมคงต้องต่อแบบนี้โอเคเดี๋ยวผมจะไปขนมาก่อน เดี๋ยวผมจะขนมาทีละอันนะเชีย ไอสัตว์อยู่ไหนวะ ไม่มีห้องนี้มีแต่กระดาษบอกวิธีใช้ เชื่อสิแม่งไม่ให้ขนดีๆอ่ะอีหลี แม่งกูขนดีๆสักทีอ่ะ ลงไป โอ้แล้วต้องผมต้องทำกี่รอบวะเนี่ยหมุนเนี่ย เออหมุน แล้วแม่งใช้ยากมากเลยนะเดี๋ยวใช้เราต้องโกงครับ โกงครับโกงวิธีครับโกง ยานี่ทีนี้มันจะติดกล่องเว้ย ไอ้ยา สุดๆแม่งฉลาดอย่างนี้แม่งไม่มีแล้วเว้ย ไอ้กูนี่โคตรฉลาดเลยทีนี้เราก็ หมุนมันหมุนมุมดีๆนั่ง ใส่มันเข้าไปอันแน่ ไปใกล้ๆ ทีนี้เราจะ โกงอีกครับก็คือโกงอย่างเงี้ย เชฟ เพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาเฮ้ยอย่าเพิ่งลงมาอย่าไอ้เชี่ยอย่าล้มอย่าล้ม อย่าล้มพี่โอเคหมุนขึ้นไปก่อน ไม่ใช่หมุนลงหมุนขึ้น โอ้ล้มหมดกล่องกู ชึบตั้ง ไอ้ สี่ หมุนหมุนหมุนกล่องเออตั้งตั้งลงดีๆอย่างนั้นใช่ใช่ใช่แล้ว เนี่ยวิธีโกงครับโกงแบบชาญฉลาด ชึบหมุนขึ้นมาชึบตั้งตั้งกล่องไว้เยสเคทีนี้มันจะไม่ติดลงแล้วเราก็จะนั่งอือหือ อือหือทั้งหล่อทั้งเก่งกู โอ้ยภูมิใจ ภูมิใจจริงๆครับภูมิใจกับความเก่งตัวเอง ดูฮะดูฮะดูฮะเราจะไม่ต้องต้องเสียเวลาหมุนบ่อยครับ เดินเข้าสบายครับ โอ้โหนี่วิ่งดิโยนเข้าไป ทีนี้เราต้องมาต่อครับ นี่เราต้องมาต่อแบบไหนอ่ะ มันมีกี่อันอ่ะเฮ้ยมันมีเยอะอย่างวะ มันกูมีสามอันเองอ่ะเดี๋ยวต่อเล่นกันต้องให้เราต่อเองปะ โอเคมาต่อให้เลยดีดีดี เอาไป เฮ้ย เหลืออีกอันนึงอยู่ห้องไหนวะ หรือว่าแม่งมีแค่นี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมันมีสี่ห้องมันต้องมีสี่อันดิใช่ป่ะ ไหนวะ วันนี้เอาหมดแล้วเหรอ เฮ้ยแต่ผมก็จำได้ว่าห้องนี้มันไม่มีอ่ะใช่ป่ะ เออห้องนี้ไม่มีเว้ย ทีนี้เล่นยังไงครับ อือหือ ผมต้องไปอ่านเหรอ อืมมันติดมันติด มันติด อืมไม่มีอีกอันแล้วเหรอสีฟ้าฟ้า ผมมีไอ้นี่อันนึง เนี่ยคันโยกไม้ใช้กับเครื่อง อืม มันโยกได้เหรอ อ๋อมันโยกได้ด้วย ผมจะเอาทางนี้ไม่ใช่เอามานี่ เอาอันนี้มาต่อทางนี้ก็ต่อได้ อ้าว what เกิดอะไรขึ้นครับอ้าว แสดงกูต่อถูกเลยอ้าวงงเลยกู เอางงงงแดก ทีนี้มันเล่นยังไงพวกนี้ติดอยู่ปะ ติด ผมคงต้องไปอ่านผมก็ต้องไปแปลก่อนไหมเนี่ยนี่ผมแม่งเล่นแบบไม่ได้อ่านว่ะ เข้าใจครับเรายังไม่เก่งครับ ไม่ให้ทำอะไรวะ เออชิบพึบพึบพึบ เอาไปแบบเดิมก่อนแล้วกัน ผมคิดว่ามันคงไม่ให้ทำง่ายๆหรอก ห้องนี้ยังใช้ไม่ได้ อืม นี่ฮะประตูเรานี่เดินผ่านสะดวกอย่าลองชนอย่าชน อันนี้หมุนได้ปะ หมุนได้แล้วโอ๊ย หมุนแม่งให้หมดแล้วกันทั้งนั้น อืม อืม เอ้ยหมุนยากจังวะ หมุนแม่งให้หมดนั่นแหละ อืมมันสนิมกินสนิมกินเหรอวะหมุนอีก ไอ้ชิบ แล้วไงพี่ คือแบบว่า เล่นกันเดี๋ยวเดาก่อน <laughs> เราต้องอยู่โดยการเดาครับ ไอ้พวกนี้ติด ผมว่ามันต้องมีอะไรให้ผมใช้ไอเนี่ยไอเนี่ยก่อน โหสมองเขียว โอ้โหเป็น อะไรที่แม่ง เรื่องน่ายินดีครับสมองเขียว อย่างนี้ติดต้องมีวิธีเล่นอื่นปะ ก็มีอยู่ สามสี่ห้องด้วยกัน ซึ่ง หมุนขึ้นมาแล้วได้อะไรอ่ะ นี่โหประตูด้วยความเทพของเราจริงครับ อืมเล่นเกมอย่างฉลาดฉลาด เออให้กูทำอะไรเนาะ คือไอ้นี่มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อืมใช้ไม่ได้ คือแบบว่ากูทำอะไรวะ อ่ะงงงงแดกกู ห้องนู้น ถอดนี่มาได้ไหมไม่ได้ เอ่อ มันมีนี่ด้วยเหรอ ก็ไม่มีอะก็ตอนนี้เราใส่เราใส่ได้แบบ เลื่อนออกไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ย ตอนนี้คือผมก็เลื่อนออกไม่ได้แล้วป่ะ ทีนี้ก็เหลือห้องนี้ กับห้องไอ้ที่หมุนหมุนยกยกนั้นเล่นได้ นี่ดาวแบบสุดตีนเลยนะฮะ ลงหมด อืม นี่กูทำอะไรของกูเนี่ยฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอ่านก่อนนะ สักครู่สักครู่ ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวกูทำอะไรเนี่ย อ้าว โอ้โห โอ้โห จากการ เดา
Daniel, is that you? What are you doing?
อ้าว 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 เป็นเสียงกระซิบ อ้าว กูทำถูกซะงั้น อ๋อ อ๋อ กูคิดออกแล้ว มันให้ดูจากห้องอันนี้ป่ะ มันเหมือนกันเลยใช่ป่ะ มันดูดิ มันเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมไปลองกับห้องนู้นดู โอ้ยแม่ง เหี้ยเมื่อกี้แม่งกูเดากูบอกเลย กูแม่งเดาเว้ย <laughs> นี่ต้องทำให้เหมือนกันครับ ทีนี้ดูอันนี้ อันตรงกลางสูงสุด แต่ขึ้นไม่สุด ทีนี้ผมต้องดูอ่ะ ไอ้สัตว์ กูจะดูยังไงอ่ะ อันตรงกลาง เล็งครับ เล็งครับ ดูครับลุง อันตรงกลางขึ้นสูงกว่าท่อนิดหน่อยหนึ่งโอเคไป อันตรงกลาง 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 ลงมาตรงไหนละ เล็งฮะ มันต้องมีท่อ โอเค อันแน่เห็นไหม ทีนี้ แม่งอันไหนวะ อืม อันซ้ายมือของเป็นอันนี้ อันซ้ายมือต่ำสุด อืม เดา เดาแบบ นี่อันกลางวะฮะ อันซ้ายมือต่ำสุดลงมา ใช่ป่ะ อันนี้อันซ้ายมือ ถึงยัง ขึ้นไปหน่อยนึง ขึ้น ขึ้นดิวะ ขึ้น ขึ้นหน่อยพี่ อ่า อ่า ทีนี้นี่ลงมาตรงกลางครับ ตรงกลางนี้ สองกิ๊ก นั่นแน่ โอ้โห สุดตีนเก่ง มีอะไรจะเก่งกว่ากูไหม เสร็จแล้วมั้งใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะเสร็จแล้วผมทำหมดแล้ว ไปฮะ ออกฮะ จะมีอะไรมาต้อนรับกูข้างนอกแล้วเว้ย ออกครับ น่าจะออกได้ละ สรุปคือเดาเท่านั้นที่จะครองโลก <laughs> โอ้แม่ง เดาแบบสุดตีนนะเมื่อกี้ นี่อะไรเนี่ย ผมอยากรู้อ่ะ ผมคิดว่านะ ใช้ปั๊บ โอ้โห มีอันนี้ด้วยฮะ มีนี่ออกมาด้วยฮะ โอ้โห มีสะพานนะครับ เดี๋ยว ผมไปดูน้ำก่อนอันดับแรก ผมไปดูน้ำก่อนอันดับแรกนะสักครู่ อ๋อ มีสะพานให้เราไปไว้สองอัน มันจะไปได้ทีละอันปะ เออ เดี๋ยวนี้ผมไปดูน้ำก่อน นี่เปิดยังวะ ยัง เดี๋ยวไปดูน้ำก่อน ไปดูน้ำก่อน เขาบอกให้เราระบายน้ำ อือหือ เอ็งได้ใช้ปะ เอาไปเผื่อดิ ไม่ต้องใช้ละ แสดงว่า ใช่แล้วล่ะกิฟ เออวันนี้ผมเล่นห้องเดียวหรือปะเล่นห้องเดียวดีกว่า เออลงได้ไหมเนี่ย อืมมันมาขับไปห้องซ้าย เอาเป็นว่า <laughs> part นี้ เป็นแค่แก้ปริศนาห้องนั้นดีกว่านะครับผมก็ไม่กล้าเล่นนานอ่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ part ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวให้ผมไปนอนฝันนี่เลยครับแม่งเล่นจนนอนฝันนะแบบ กลัวจนขึ้นสมองอ่ะเขาเรียกว่าประมาณว่าขี้ขึ้นสมอง <laughs> โอเคครับสำหรับ part นี้เอาไว้แค่นี้กันแล้วกันครับเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ